ก็กราบสวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม E-Football กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวแผนที่เขาว่าดีนักดีหนาไม่ว่าจะใน Tik Tok ไม่ว่า,าจะใน YouTube ในช่องต่างๆที่เขาว่าแผนนี้โหดก็คือ433แบบนี้ไงเนี่ยนี่จะเป็นทับของผมแล้วก็จะมีโค้ดชาบี้อลอนโซ่ครับที่ได้บูตสปีดต้นอีกหนึ่งครับผมแล้วก็แมสซี่แมสซี่ลังนี้ก็ได้ไม่เป็นไรแมสซี่ลังนี้ก็ได้เจอเลย Let's go ยินดีต้อนรับทุกคนเขสู่การแข่งขันอะไรก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าผมมารีวิวแผนไม่ไงล่ะบาลีล่าปั๊บปั๊บปั๊บ ดักดักบอลดักบอลชิบหายแล้วนี่มากเรียบเรียบไหมเรียบหรอโดนไปดีเร็วเกินเขาอยาเอาคืนนะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้โดนโดนเราโดนอีกฟันได้ทำอะไร โจชวัวคิมิตโจชวัวกิมิตเลี้ยงเลี้ยงเห็นบาเป้บปเป้กระชากนิดนึงแล้วซัดหือไม่ได้โอ้ยนิดเดียวถ้าถึงนะเมื่อกี้เป็นบา,บาเป้เปหลุดเลย โอ้โหครึ so ่งแรกอย่างปล่อยสู้เขาไม่ได้เลยดูครึ่งต่อไปกันดีกว่าไปดูครึ่งหลังนีกว่าไหนดูซีครึ่งหลังว่าไงครึ่งหลังว่าไงโอ้โหันิวไม่พอแทนคิมิค่สิบมโลแทนบอเลล่าบาเลล่าโอ้โหจะส่งให้คิมิตแต่ก็ยังติดทางของเขาอยู่ครับผมฝันได้ันได้ส่งคืนไปที่แจนสเตเกน แทงเกลเล่นกับคอสตากุตาว่าอย่างไรพลาดไหมไม่พลาดให้เราเลยคิมิดมาที่คุณโนกันคุณโนกันแทงติดคิมิดคิมิดคอยัดโอ้โหนิดเดียวมาเรล่าโฉบมาเรล่าโฉบได้ด้วยเชนโกเชนโกว่ายังไงเชนโกยังได้เชนโกเปิดเล็บนี่หม่งบอลได้หม่งไปที่คิมิดคิมิดมาเรล่ามาเรล่าทรงมัทสิ เอมบัปเป้แล้วแมตตี้แทงชิมิดลองส่องดูสิหลุดแล้วโอ้โหี่เาไวนีดได้ดูดูนมาสิครับเปลี่ยนเอมบัปเป้ไม่ยังไงไม่ยังไง ปะปเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวโอเคทุกคนผมก็เปลี่ยนตัวลงมาพร้อมกัน5ตัวเลยโดนปะเนี่ยไม่โดนไม่โดนอย่นีงี้มีเล่นสั้นกับฟานได้แล้วโดนดิเ oh, ขายิงเบาเขายิงเบาวันเลย <c oughs> ไม่น่าเล่นหน้ากโก้ทุกคน <c oughs> แทนไทเกนเลือกแทงไปที่มาติสเตลหรือผมชอบเรียกเขาว่ามาแตงตลีเย <ier> บุนโักันงสวยอุ้ยแถวแล้วไมไม่ทลไมไม่วมิ่งขึ้นนะได้อยู่ครับเนมาน่าเนม่าแทงมาแตวแตวล็อกอื้อหือจิต,ตที่เบอร์ลิงแฮม,ม,ดดมแล้วโยนมาทิศเนม่าได้ดอลได้เลฟฟอร์ซ้ำทันร์และฟอร์ของเรานี่ชกไปหนึ่งที ไม่ได้เราเล่นเกมสวนเลยเรานําแบบนี้เราควิกเคาน์เตอร์เราเล่นสวนเลยครับทุกคนไงไงขึ้นหลังกันมาไงขึ้นหลังกันมาเห็นเห็นเห็นวิ่งเห็นวิ่งแทงธรรมดาเปิดลิงแฮมเปิดลิงแฮมทานมันเตาเร็วกว่าเตาแล้วมันไหลไงสกอร์มาติเตาเอาสักนิดโอย่อดเลยครับเบอร์ลิงแฮม ครับนำก่อนเขาเรียกว่าเปิดก่อนได้โปรด่ะทุกคนอย่างสวยดูเบอร์ลิงแฮมหลบมาแล้วแทงที่แอลสปีดต้นร้อยเป็นไงอ,ะอ่ะอ้าวทุกคนโอออกไปเลยแล้วเราไปรับชมเกมที่สองกันดีกว่าไปเจอกัน มายินดีต้อนรับเขาสู่เกมการแข่งขันที่สองแล้วแผนเขาก็ควิกเขาเติมเอ้ยใช้ผิดแต่ได้อยู่โอ้โยจะแทงให้เมซี่โอ้โหสูตรลูกเชียร์เร็วเราโดนเลยครับฮารันฮารันสตีดทิมิทถึงทิมิดจับนั่นล้ำหน้าไปดีเอม็มบราเพฟ่ คุยหารังเข่าแข็งยังนิมานนิมานโอ้หยโดนโดนแตะโลกโดนแตะโลกว้โอ้ยบมาดาครับแทนสเตเกนครับผมบอลอัพหน้าเต็มครับยังไงครับมีลูกสูตรอะไรไหมครับบรนโดซิวาแลูกคลอสมาคิมเฮียอะไรเนี่ยโอ้คิมมีแต่เฮียอะไรของนาย

เมื่อกี้ผมตั้งใจไม่ใช่อะไรหรอกผมตั้งใจยิงออกเฉยคอนเทนต์เน่ยคิมิชเชนกูบันทูกันแล้ววิ่งดีเร็วเร็วด้วยเชนกูเร็วกว่าเยอะมุมแคบยิงอัดไปก่อนมีตัวซ้ำครับีนมากับคอสซากุต้าสบายอยู่แล้วเห็นคิมิตคิมิตเห็นระยะนี้ลองรูว่าเป็นยังไงทางเสา เชฟไปนิดเดียวเมดเมดีปาตัวน,นี้เราปาตัวนี้เราแทงคิม,มิตคิม,มิตได้ด้วยแล้วเห็นเชนก็ว,วิ่งแบบนีมม้เลยม,ม,ม,มาเอา้าโอ้ล้ำจานล,ล้ำอะำไรมาอู้เกือบวิ่งแล้วเมื่อกี้เกือบวิ่งแล้วเขาส่งใกล้เรียบร้อยดิเมดีิยิงเลยแล้ว กี่รอบแล้วครับกี่รอบแล้วคนมันจะแพ้นะอืมมันจะแพ้แหละเข้าใจได้ไม่เป็นไรอยากให้แพ้ก็แพ้มาคินนอสมาคินนอสบุปปะแพเอมบาเฟติดบาสโซนี่บาสโซนี่แทงเชนโกเห็นเมสซี่แล้ว ปาโตนี่โอ้โหคิมมีทของเราเล่นดีจริงๆครับเกมนี้แต่ก็ยังไม่มีสะก็ติดมาตโตนี่เหมือนกันมาเลยล่ะมาล่ะมาเิสเจนโตเรียบร้อยต้องพยายามอยูที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ไหนเหมือนกันอาัีผมเกมบุกเรารับสวนกลับดีกว่าเราควิกเคาน์เตอร์ ฮาเลนมาที่เนีม <p are> ันนีมันนีมันไม่เป็นไรครับกูเสียงหลงเลยอ่ะกูรู้หมดบายดาโดชิวาว่ายังไงได้อีกไหมไม่มีพลาดอุ้ยดอกนี้แล้วสวนด้วยแล้วสวนด้วยไงสวนด้วยไงไปดิเชงโกเร็วกว่าเยอะเร็วกว่าเยอะเร็วกว่าเยอะเชฟเชงโก เจอเมสซี่แล้วตักแซกส่ง,สงเรียบร้อยควิคเคอร์ตอเตอร์เ้ยมาอีกแล้ว <And> yes, มาอีกแล้วเชโกแล้วเอ็มบัฟเป้ยังได้อยู่แล้วเอ็มบับปเป้หมาสุดมันครึ่งแรกสุดมันไปครึ่งสองกันต่อเลยทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมการแข่งขันครึ่งหลังครึ่งเวลาหลังเขาแทงติดนี่อะไรของนายอ่ะนี่อะไรของนายเมสซี่จะปิดต้นเมสซี่จะปิดต้นอัพมาดีเราอัพสายจะปิดเราแฮตริกไปดีคร,รับผมแฮตติคไปดิเอาขอบุญใจหน่อยครับคุณเห็นเมสซี่เราเตแตะน้อยลงเพราะอะไรเพราะเราเอาไปอัพสปีดต้นงานตัวขอ เขาเริ่มสมาธิเสียแล้วบารีล่าโยนติดไม่เป็นไรเขาสตาร์ูต้าคลอสบอลมาได้อยู่ครับส่งออกครับคัดส่งออกสมัยใครเก่งีเท่าไหร่บารีแซงแชแมงได้ทุ่มแล้วแทงเล่นบอลเร็วเล่นบอลเร็วไปยังไงไปยังไงแข็งกว่า ตกกลับมากไม่ได้ครับติดบาลรล่าไม่ติดฟันได้เราเหมือนเดิมฟันได้เราฟันได้เราเลี้ยงจี้โอ้โหไม่น่าเล่นเลยชิมิตชิมิตเชนโกเชนโกเลีนยงกับเมซี่เมซี่เมซี่ไม่ได้บอลเวลาส่งมาที่ฮารันฮารันแบนโดเล่นวันทูกันอยู่ติดฟันได้เราติดบาลรล่าเขาเหมือนกันพยันไม่พักตึง เออกระชากเกือบได้แล้วเชนโกเราไม่เป็นไรครับคิมิดบาเล่ล่ะบาเล่ล่าแทงเชนโกอีกแล้วกระชากกระชากขอกิตโกเมสครับปาตัวนี้กับฮารันตลอดเลยครับคู่นี้ต่ปีย้าย่าเปยโง เอาอีกหนึง่งอุ้ยเจาะเพิ่มเพึมเพิ่มเจาะเพิอุ้ยฟาวไอ้รรไรวะโดนนะเนี่รยระยะนี้เกมแมนชิ่เกมแมนชั่นเนมาร์ทำงานอะไรเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวแบบนี้ต้องส่งเนมาร์นี่เนมาร์ มาทุกคนแล้วก็เปลี่ยนตัวพร้อมกันมาห้าตัวเลยไอหัวไก่ตัวนึงแหละโอ้โหดูดยอมยอมบอกแล้วรลยยาน,นี้มันดนูดใครๆก็ทำได้เวเรายังนำอยู่ทุกคนใครจะพิจิตร์แล้ว ว่าไงเต่หมือนเกมที่แล้วไม่รู้รักส

ว้าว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 อะไรนะอะไรนะเบอร์ลิงแฮมแลฟอร์ดได้บอลแล้วอ้โหายดิแบบนี้หายดิแบบนี้เขาจะวันทูฮรู้ทุกอย่างแต่ทำไม่ได้ล้ำหน้าไปดิมาเราจะเอาอีกสักสองสมลูกได้ไหม เตยโอฮนิสโยนมาที่มาที่เตลไม่ได้เลยครับพรกคนได้อยู่ได้อยู่ไอหัวไก่แทงมาที่มาติ่เตลกันทั่งนหมดนีความเร็วนี่กำ <c oughs> ลังชมไม่ดูยิงดิง <c oughs> สปีต้นใช้ได้อยู่แต่ผมยิงฝ <c> า <oughs> <f uck> ไหนเอ้ยมุงอะไรของนายอะ่ะเนหมอ เล่นกับหัวไก่เล่นกับหัวไก่โอ้ขามาวิงกาขามาวิงกาขามาวิงกาติดเราดิชิมิตสไลด์แมมคอสตากุสอ่าโดนโดนเขาคอสคอสตากุต้าจะทำได้ไหมเขาจะพลิกเราได้ไหม ทำได้เล็กหาโดนวันนี้สับคาหรอกหมุนไปหนึ่งอุจาร์เฝ้ากระแทกผมอ่ะหูไรมาหมดเวลาไปดีหมดเวลาไปดีก็โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับแผนนี้ผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่นะเล่นมันอยู่นะรับลุกใช้ได้เลยอ่ะว่าจะเป็นที่นังเตะแต่นังเตะผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็ถือว่าสนุกสำหรับ2เกมที่ผ่านมาเกมแรกก็ถือว่าจะแพ้แล้วก็ชนะส่วนเกมที่2ก็ยิงไปหลายลูกอยู่นะแต่ก็ไม่ค่อยจะตรงกรอบเท่าไหร่ก็โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u บ s c r i b e กันด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า